เมื่อกี้สัญชาตญาณในการตัวรอด ฉันชื่อเต้ยฉันชอบเสยอวัยวะ ทีมท่านทีมอะไร
ถอดมาแล้ววางไว้ วางไว้
เพื่อชีวิตที่ใช่แบบนี้
ทุกเดือนนะคะ เดือนไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดอยู่เพื่อคนที่อยู่นะคะแล้วก็ร่วมจับมือสำเร็จไปด้วยกัน
มันอ่อนแอนะคุณต้องไล่ผีตัวนี้ออก yes ก็ออกแล้ว yes จนสักวันหนึ่งในชีวิตคุณนะคุณไม่ใช้ก็ไล่ผีสบายมาก แล้วสุดท้ายผีไม่เข้าแล้วปีนี้นะเป็นปีเฮงๆของเรา 2024 ใช่หรือใช่
แม่มาหมามาหมามาเมียมาเมียมา
มามามา อ้าว
มีหนิงมายืนตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าปราศจากทั้งสองท่านนี้นะคะ
ของเราเยอะอยากให้พวกเราเนี่ย เปลี่ยนเรื่องที่ผมกับเรื่องของการสร้างฐานสมาชิกของตัวเอง เรารู้
เราต้องทุ่มเวลาแบบไหน เราต้องอยากได้รายได้แบบไหน เราต้องทำแบบกี่เปอร์เซ็นต์คะ ทำแบบ100%เพราะแบรนด์โปรเดตเนี่ยค่ะ ที่มองถึงตลาดที่ยิ่งใหญ่มากๆที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะคำว่าแน็กเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหม่ เหมือนกับเทโลมี
วิทยากรค่ะสายงานวิทยาศาสตร์ทำให้ชุ่มชื้นเปลี่ยนความชุ่มชื้นได้ดีแบบนี้นะคะ พลังงานเจ็ดตอบแล้วค่ะตอบแล้วค่ะให้ทางนะคะ ไปทุกอย่างเลย
หักลงมาแล้ว
กล้วยสี่มะม่วงสาม
กินองุ่นก็ร้อนในได้นะครับที่ความรู้ใหม่ของพวกเราเลยนะครับ
หอไอเฟล
อิตาลี
เมื่อกี้ก็รู้แล้วว่าหอไอเฟลอยู่เยอรมันอ่ะ ซิกเลอร์ก็มา
กินกัน
ได้คือถ้าจะง่าย วาง acting ลง
เยอะ
พี่กินไม่ได้ พี่กินไม่ได้
หมู
อะไรเผ็ดเหรอ
อะไรเผ็ด
อะไรเผ็ดเรา
อะไรบ้าง
อะไรบ้างที่เป็นหม้อแล้วใส่ลงไป พริกอะไรต่อไปคืออะไร โอ้ยเปลี่ยนคำ
ก็บอกว่าอะไรปิ้งย่างแล้วอะไรพี่นิฟปิ้งย่างแล้วอะไร
ไม่รู้เหรอ
อะไรปิ้งย่าง
อะไรอ่ะ
ก็หมูย่าง
มันไม่ใช่ปิ้งไม่ใช่ย่างมัน
ทอดหมูทอด
รวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีสำรวยคงควรคอย
ขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีสำรวยคงควยคอย
เอ้าคงควยคอยเลย
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำรวยเล่นหวยสำรวยเล่นสีสำรวยคงควยคอย
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอยหมียายมอยหอยยายมี
มาว่ายน้ำไป หอยหมอน หมอย หีบ
หอยหมอน หมอยยกหีบหมี
หมอครับไม่ใช่หมอ
ได้นะ
อ่ะมา
พยายามทำให้เต็มที่นะครับคุณทำได้นะครับ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ครั้งต่อไปก็มาใหม่นะครับจะได้มากัน
ได้แก่หมายเลข 4นะครับยืนเลยนะครับ
ให้กำลังใจเขา
ให้กำลังใจ
ขอบคุณมาก
ของเขาแรง ทีนี้ฝั่งเงียบใช้สมอง คิ้วไว้ อย่าให้เพื่อนเห็นนะคำตอบ1 นาที 1 นาทีใช้ได้ แล้วเมื่อกี้คะแนนทดลองใช้ เฮ้ยอย่าพอบวกสิบวกสิบพอได้ไปรู้แล้ว
5 4 3 9 8
5 4 4
โอเคให้1 คะแนน
แชมพูสระผม
แล้วไปนู่นเลยครับไปนู่นไป
2 1 9 8 6 4
ไม่รู้ฮะ
2 9 8
สกินมูน
7 6 9 8 7 8 7
ไปนู่นเลยครับ ไปนู่นเลย
6 8
เซรั่มโอ้โหรู้ได้ไง เอสเนี่ย เซ รั่มไอตัวนี้ชื่ออะไรชื่อเซรั่มนะครับ คุณทำได้
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการเพชรเลยนะคะแล้วก็ ปีที่แล้วก็เจอน้องอีกคนนึงนะคะน้องเดี่ยวเดี๋ยวเรามาดู story กันนะคะ ยังไง
ป้ายต้องมาตลอดเลยนะ
อย่าหยอด
ประกาศเลยประชาสัมพันธ์เลยนะครับเรามีการเก็บคะแนนอยู่นะ เรามีการเก็บคะแนนอยู่นะ
เราก็มีความแบบ
คุณนกเอิญ
แต่ถ้าวันนี้คุณมี passive ที่รายเดือนคุณพอระดับหนึ่งแล้วอ่ะ คุณจะคิดอัตโนมัติได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้มัน work life flow อาจจะต้องผมแบบ 100%นะครับจากธุรกิจยูไลฟ์ แล้วหลายๆคนคนรวยหลายคนเนี่ย
หาคนที่ใช่ กับ เออนี่แหละตบมือได้คนเดียวเบื่อมนุษย์แล้วเบื่อคนมันเลือกคืออย่างนี้ ผมก็เป็น
ต้นเนี่ยเรียกว่าเสี่ยงน้อยที่สุดแทบไม่มีความเสี่ยงในการทำธุรกิจ แล้วก็ทำสำเร็จเนี่ยนะคุณมีเงินมีเพื่อนมีอิสรภาพมีเวลานะคะหลายอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ลงเสียงคุณยาวมาก
เป็นต้นหรือเปล่าไปขายเครื่องสำอาง บอกมันรู้ความจริงของกูได้ยังไง
ท่านเป็น AEVP รายได้ Passive Income 200,000 ถึง 500,000 ตลอดชีวิต โอ้โห แต่เมื่อเปลี่ยนความคิดให้มันดีขึ้นหนึ่งระดับเฮ้ยพลังงาน ถ้าเรายกระดับความคิดแล้ววันนี้คุณมีใครที่แบบให้ทายว่าใครที่ไม่เคยยอดตกเลย คนที่ยอดเท่ากับศูนย์
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังบินผ่านเขตอากาศแปรปรวน ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่งและก็คุณหมอบอกว่าเฮ้ยมันมีส่วนหนึ่งอ่ะที่แบบมันน่าจะแบบเป็นเนื้อร้ายนะวันนี้ไปพบคุณหมออายุรกรรม คุณหมออายุรกรรมบอกว่าไปทำอะไรมาเนี่ย2-3 เดือนแบบผลเลือดดีขึ้นนกก็บอก3 วันไปทำอะไรมาทำไมแบบผลเลือดแบบไม่จางแล้วพร้อมผ่าตัดจริงๆเรายังไม่ได้ตบมือให้ผลิตภัณฑ์เลยนะถ้าแบบผลิตภัณฑ์เราไม่ดีอ่ะ น้องไม่ได้ผ่าตัดนะ3 วันนกเลือดหายจางนะคะออกจากโรงพยาบาลได้4 วันนะคะยังแผลหน้าท้องอยู่มาทำงานได้ปกตินะคะ
ของเล่นส่งออกนะคะแล้วก็ ธุรกิจของเขาถึงรวยนะคะธุรกิจของญาติเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ product ร้าน product เป็นแบรนด์ในฝัน ได้กองทุนรถเพราะเป็น
มาพูดในส่วนของงาน ผมว่าป้ากับม้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ แต่เป็นคือธุรกิจนะครับที่สามารถให้รายได้มากพอที่คุณจะสร้างทางเลือก และ มีเวลามากพอที่จะใช้เงินนั้นด้วยแบบตลอดชีวิตครับ